แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลานิลนึ่งเต้าซี่ เนื้อนุ่มๆเลยค่ะนี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทำปลานิลนึ่งเต้าซี่นะคะ ก่อนอื่นเรามาแล่ปลาก่อนค่ะ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ แล่เสร็จแล้วนี่ค่ะ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ1ตัวแบ่งไปนึ่งเต้าซี่ครึ่งตัวนะคะ นี่ชิ้นนี้เอาไปนึ่งเต้าซี่ค่ะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเอาไปทำปลาพิโรธนะคะ เครื่องปรุงเรามีขิงนะคะ มีเต้าซี่ ใบขึ้นช่ายค่ะ ต้นขึ้นช่ายซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็พริกแดงซอย ซีอิ๊วขาว มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามานึ่งกันเลยนะคะ เอาขิงใส่ลงไปรองพื้นก่อนค่ะ เอาต้นหอมด้วยนะคะ ใส่ลงไป ขึ้นช่าย วางลงไปค่ะ พริกนิดหน่อย นี่ แล้วเราก็เอาปลาของเรา นี่นะคะ ปลา วางลงไปค่ะ ใส่เต้าซี่นะคะ ต้นหอมซอยวางลงไป ขึ้นช่ายนี้เอาไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็ราดซีอิ๊วขาวลงไปด้วยค่ะ แค่นี้เราก็เอาไปนึ่งได้แล้วค่ะ น้ำเราเดือดแล้ว เราก็วางลงไปเลยนะคะ นึ่งประมาณสัก10 นาทีค่ะ ผ่านไป7 นาทีแล้วค่ะ เราเหยาะน้ำมันงาหน่อยนะคะ นิดหน่อยพอค่ะ นี่ ปิดฝาไว้ต่อนะคะ รอให้ครบ10 นาที 10 นาทีผ่านไปค่ะ ตอนนี้ปลาเราสุกแล้ว เราก็วางขึ้นช่ายเลยนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลานิลนึ่งเต้าซี่ เนื้อนุ่มๆเลยค่ะ นี่ ตักให้ดู นี่นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ครัวชนบทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ